สวัสดีท่านคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาวิธีอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding โดยวิดีโอนี้จะสามารถทำให้ท่านได้เข้าใจ บทบาทหน้าที่ของท่านมากยิ่งขึ้น โดยจะนำเสนอลำดับขั้นตอนตามพรบระเบียบหนังสือเวียน และกฎหมายที่เกี่ยวข้องของคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาวิธี e-bidding เมื่อท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาวิธี e-bidding ท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร อันดับแรกท่านอาจจะสงสัยว่าท่านได้รับการแต่งตั้งมาเป็นกรรมการพิจารณาผลได้อย่างไร กรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาวิธีอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding จะถูกแต่งตั้งโดยพิจารณาจากบุคคลที่ปฏิบัติงาน ในหน่วยที่จะจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนั้นๆ หรือเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในพัสดุที่จะซื้อจ้าง โดยในคณะกรรมการจะมีบุคลากรของกองส่งกำลังสายแพทย์อยู่ร่วมในคณะกรรมการหนึ่งท่าน เมื่อเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา e-bidding แล้วธุรการกรมแพทย์ทหารเรือจะดำเนินการสำเนาคำสั่งแจ้งกลับไปที่หน่วยงานของท่าน พร้อมกันนี้ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐจะจัดส่ง Username และ Password ไปยังเมลของท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้กับระบบ eGP เมื่อท่านล็อกอินด้วย Username และ Password ที่ได้รับในระบบ eGP ท่านจะสามารถมองเห็นโครงการทั้งหมดของท่านที่เป็นกรรมการอยู่ในขณะนั้นทั้งหมด เมื่อท่านเลือกโครงการที่ท่านเป็นกรรมการพิจารณาผล จากนั้นให้ไปที่ขั้นตอนที่ 4 รายชื่อผู้เสนอราคาและผลการเสนอราคา จากนั้นให้เลือกเมนูรายละเอียดแก้ไขของการเสนอราคา และผลการเสนอราคา และเลือกเมนูรายละเอียดแก้ไขในช่องดาวน์โหลด เอกสารก็จะปรากฏรายชื่อบริษัทผู้ยื่นข้อเสนอทั้งหมด จากนั้นให้เลือกเมนูดาวน์โหลด เอกสารทั้งหมด เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเซฟไฟล์ กดเซฟแล้วรอจนกว่าการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น ไฟล์ที่ดาวน์โหลดจะเป็น zip ไฟล์ เมื่อเราเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา จะแยกโฟลเดอร์ตามบริษัทที่ 1 2 3 ให้ทำการพิมพ์เอกสารของบริษัทที่ยื่นข้อเสนอทั้งหมด และตามหนังสือเวียนว189 ของคณะกรรมการ วินิจฉัยปัญหา การจัดซื้อจัดจ้าง เรื่องกำหนดแบบแจ้งผลการจัดซื้อจัดจ้าง และแบบแจ้งเหตุผลเพิ่มเติมให้คณะกรรมการ ดาวน์โหลด ตรงหมายเหตุข้อที่ 3 แล้วเลือกคลิกที่นี่ แล้วดำเนินการกรอกตามแบบแจ้งเสร็จแล้วให้ประธานคณะกรรมการเซ็นในแบบแจ้งแนบมาพร้อมกับผลการพิจารณา
ในการซื้อหรือจ้างครั้งเดียวกัน ห้ามแต่งตั้งผู้ที่เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรรมการพิจารณาผลการสอบราคา หรือกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก เป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ การประชุมของคณะกรรมการ องค์ประชุมประกอบด้วย ประธานกรรมการและกรรมการรวมกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของคณะกรรมการทั้งหมด โดยประธานกรรมการจะต้องเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง หากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ แต่งตั้งประธานกรรมการคนใหม่ หรือเลื่อนประชุมครั้งนั้นแล้วแต่กรณี มติของคณะกรรมการทุกคณะยกเว้นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ให้ถือเสียงข้างมาก ถ้าคะแนนเสียงเท่ากัน ให้ประธานออกเสียงเพิ่มอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาด สำหรับมติของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ให้ถือมติเอกฉันท์ ทั้งนี้หากกรรมการของคณะใดไม่เห็นด้วยกับมติของคณะกรรมการ ให้ทำบันทึกความเห็นแย้งไว้ด้วย การมีส่วนได้เสียของคณะกรรมการประธานกรรมการและกรรมการ จะต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียกับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาในการซื้อหรือจ้างครั้งนั้น หากประธานหรือกรรมการทราบว่า ตนเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาในการซื้อหรือจ้างครั้งนั้น ให้ประธานหรือกรรมการผู้นั้นลาออกจากการเป็นประธานหรือกรรมการในคณะกรรมการที่ตนได้รับแต่งตั้งนั้น และให้รายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐทราบ เพื่อสั่งการตามที่เห็นสมควรต่อไป ทั้งนี้การมีส่วนได้เสียของประธานกรรมการ และคณะกรรมการซื้อหรือจ้าง กับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญา ให้พิจารณาตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 มาตรา 13 แล้วการพิจารณาการมีส่วนได้เสียของคณะกรรมการ พิจารณาจากอะไรบ้าง เราไปดูกันครับ ประธานและกรรมการของคณะกรรมการซื้อหรือจ้าง จะต้องไม่มีส่วนได้เสียกับผู้ยื่นข้อเสนอ หรือคู่สัญญา ตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พุทธศักราช 2539 มาตรา 13 ดังนี้ วงเล็บ 1 เป็นคู่กรณีเอง วงเล็บ 2 เป็นคู่หมั้นหรือคู่สมรสของคู่กรณี วงเล็บ 3 เป็นญาติของคู่กรณีคือ เป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใด ๆ หรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้อง นับได้เพียงภายใน 3 ชั้น หรือเป็นญาติเกี่ยวพันทางแต่งงานนับได้เพียง 2 ชั้น วงเล็บ 4 เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้พิทักษ์ หรือผู้แทน หรือตัวแทนของคู่กรณี วงเล็บ 5 เป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณี วงเล็บ 6 กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง หน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้าง ขั้นที่ 1 จัดพิมพ์ใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย ขั้นที่ 2 ตรวจสอบผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน และตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารหลักฐานการเสนอราคาต่างๆ รวมทั้งตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ และข้อเสนอด้านเทคนิค ขั้นที่ 3 พิจารณาคัดเลือกพัสดุ หรือคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอที่ถูกต้องตามขั้นตอนที่ 2 ขั้นที่ 4 จัดทำรายงานผลการพิจารณา หน้าที่ของคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อสิ้นสุดการเสนอราคา ให้คณะกรรมการดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ 1 จัดพิมพ์ใบเสนอราคา จะพิมพ์หลังจากพิจารณาผลคุณสมบัติและข้อเสนอด้านเทคนิคแล้วเสร็จ และเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายผ่านทางระบบจำนวน 1 ชุด
ตามหนังสือเวียนคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาว397 คณะกรรมการพิจารณาผล ไม่จำเป็นต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้ ในใบเสนอราคา และเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอแต่อย่างใด
ขั้นที่ 2 ตรวจสอบผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน และตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารหลักฐานการเสนอราคาต่างๆ รวมทั้งตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ และข้อเสนอด้านเทคนิค ดังนี้ ตรวจสอบการมีผลประโยชน์ร่วมกัน ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ ตรวจสอบพัสดุตัวอย่างถ้ามี หรือพิจารณาการนำเสนองานของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย หรือเอกสารที่กำหนดให้จัดส่งภายหลังจากวันเสนอราคา แล้วคัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ไม่มีผลประโยชน์ร่วมกัน และยื่นเอกสารการเสนอราคาครบถ้วนถูกต้อง มีคุณสมบัติและข้อเสนอทางด้านเทคนิค หรือเสนอพัสดุที่มีรายละเอียดคุณลักษณะครบถ้วนถูกต้อง ครบถ้วนตามเงื่อนไขที่กำหนดในประกาศ และเอกสารประกวดราคา นิยามของผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ได้กำหนดนิยามของผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันเอาไว้ว่า ผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน หมายความว่า บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ที่เข้าเสนอราคาหรือเข้ายื่นข้อเสนอ ในการจัดซื้อจัดจ้างต่อหน่วยงานของรัฐใด เป็นผู้มีส่วนได้เสีย ไม่ว่าโดยทางตรง หรือทางอ้อมในกิจการของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลอื่น ที่เข้าเสนอราคา หรือเข้ายื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐนั้นในคราวเดียวกัน และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ยังได้กำหนดไว้ในข้อ 14 ว่า เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม ให้ผู้มีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอแต่ละรายว่า เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือไม่ หากปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน ให้ผู้มีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติ ตัดรายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอดังกล่าวทุกราย ออกจากการเป็นผู้ยื่นข้อเสนอในครั้งนั้น สำหรับวิธีการตรวจสอบผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน แบ่งเป็น 3 วิธีได้แก่ 1. การตรวจสอบความสัมพันธ์กันในเชิงบริหาร 2. การตรวจสอบความสัมพันธ์กันในเชิงทุน 3. การตรวจสอบความสัมพันธ์กันในลักษณะไขว้กัน ระหว่างในเชิงบริหารและในเชิงทุน เราจะมาดูกันครับว่า วิธีการตรวจสอบผู้มีผลประโยชน์แต่ละวิธีต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง 1. กรณีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นนิติบุคคล การตรวจสอบผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน กรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด ตรวจสอบจาก หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล บัญชีรายชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการ ผู้มีอำนาจควบคุมถ้ามี กรณีที่เป็นบริษัทจำกัด หรือบริษัทจำกัดมหาชน ตรวจสอบจาก หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หนังสือบริคณห์สนธิ บัญชีรายชื่อกรรมการผู้จัดการ ผู้มีอำนาจควบคุมถ้ามี และบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถ้ามี กรณีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นบุคคลธรรมดา หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ตรวจสอบได้จาก สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาข้อตกลงที่แสดงถึงการเข้าเป็นหุ้นส่วนถ้ามี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้เป็นหุ้นส่วน กรณีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นผู้ยื่นข้อเสนอร่วมกันในฐานะเป็นผู้ร่วมค้า ตรวจสอบจากเอกสารดังนี้ สำเนาสัญญาของการเข้าร่วมค้า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ร่วมค้า กรณีผู้ร่วมค้าฝ่ายใดเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ถือสัญชาติไทย ตรวจสอบจากสำเนาหนังสือเดินทาง กรณีผู้ร่วมค้าฝ่ายใดเป็นนิติบุคคล ตรวจสอบแบบเดียวกับกรณีนิติบุคคล ตรวจสอบเอกสารอื่นๆตามที่หน่วยงานของรัฐกำหนด เช่น สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ สำเนาใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม การมีส่วนได้เสีย ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ได้แก่การที่บุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลดังกล่าว มีความสัมพันธ์กันในลักษณะดังต่อไปนี้ 1. มีความสัมพันธ์กันในเชิงบริหาร โดยผู้จัดการ หุ้นส่วนผู้จัดการ กรรมการผู้จัดการ ผู้บริหาร หรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงาน ในกิจการของบุคคลธรรมดา หรือของนิติบุคคลรายหนึ่ง มีอำนาจ หรือสามารถใช้อำนาจในการบริหารจัดการกิจการของบุคคลธรรมดา หรือของนิติบุคคลอีกรายหนึ่ง หรือหลายรายที่เข้าเสนอราคา หรือเข้ายื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐนั้นในคราวเดียวกัน เช่น นายกเป็นกรรมการผู้จัดการในบริษัท A บริษัท B และบริษัท C ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสีย จึงเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันในเชิงบริหาร 2. มีความสัมพันธ์กันในเชิงทุน โดยผู้เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือผู้เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัดอีกรายหนึ่ง หรือหลายราย ที่เข้าเสนอราคาหรือเข้ายื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐนั้นในคราวเดียวกัน คำว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ให้หมายความว่า ผู้ถือหุ้นซึ่งถือหุ้นเกินกว่า25%ในกิจการนั้น หรือในอัตราอื่นตามที่ผู้รักษาการตามระเบียบเห็นสมควร ประกาศกำหนดสำหรับกิจการบางประเภทหรือบางขนาด เช่น นายกเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญ A และเป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัด B และเป็นผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่ โดยถือหุ้น 40% ซึ่งเกินกว่า 25% ในบริษัท C ดังนั้น ห้างหุ้นส่วนสามัญ A ห้างหุ้นส่วนจำกัด B บริษัท C ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสีย จึงเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันในเชิงทุน 3. มีความสัมพันธ์กันในลักษณะไขว้กันระหว่างเชิงบริหารและในเชิงทุน โดยผู้จัดการ หุ้นส่วน กรรมการผู้จัดการ ผู้บริหาร หรือผู้มีอำนาจในการดำเนินงานในกิจการของบุคคลธรรมดา หรือของนิติบุคคลรายหนึ่ง เป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ในบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัดอีกรายหนึ่ง หรือหลายราย ที่เข้าเสนอราคาหรือเข้ายื่นข้อเสนอต่อหน่วยงานของรัฐนั้นในคราวเดียวกัน หรือในนัยยะกลับกัน เช่น นายกเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท A และเป็นผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่โดยถือหุ้น 40% ซึ่งเกินกว่า 25% ในบริษัท B ดังนั้นบริษัท A และบริษัท B ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสีย จึงเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันในลักษณะไขว้กัน การดำรงตำแหน่ง การเป็นหุ้นส่วน หรือการเข้าถือหุ้นดังกล่าว ของคู่สมรส หรือบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ของบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันในเชิงบริหารในเชิงทุน และในลักษณะไขว้กัน ให้ถือว่าเป็นการดำรงตำแหน่งการเป็นหุ้นส่วน หรือการถือหุ้นของบุคคลดังกล่าว เช่น นายกเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท A นางขอ ซึ่งเป็นคู่สมรสของนายกและเป็นกรรมการผู้จัดการ หรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท B นายคเป็นบุตรของนายกและนางขอ ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ และเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัท C กรณีนี้ บริษัท A บริษัท B และบริษัท C ถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียทางอ้อม จึงเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน ในกรณีที่มีหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ยื่นข้อเสนอตั้งแต่2รายขึ้นไป มิให้ถือว่าหน่วยงานของรัฐนั้น มีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือมีส่วนได้เสียกับหน่วยงานของรัฐอื่นที่ยื่นข้อเสนอในคราวเดียวกัน ตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารหลักฐานการเสนอราคาต่างๆ รวมทั้งตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ และข้อเสนอด้านเทคนิค ขั้นที่ 3 พิจารณาคัดเลือกพัสดุหรือคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ พิจารณาคัดเลือกพัสดุหรือคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอที่ถูกต้องตามขั้นตอนที่ 2 และพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในประกาศ และเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรณีเอกสารประกวดราคากำหนดเกณฑ์การพิจารณาข้อเสนอโดยใช้เกณฑ์ราคา ให้คณะกรรมการพิจารณาผู้ยื่นข้อเสนอที่เสนอราคาต่ำสุด 3 ลำดับ โดยจัดเรียงตามราคาที่เสนอต่ำสุด กรณีเอกสารประกวดราคากำหนดเกณฑ์การพิจารณา โดยใช้เกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น ให้คณะกรรมการพิจารณาให้คะแนนตามเกณฑ์คุณภาพ และเกณฑ์ย่อยของแต่ละเกณฑ์คุณภาพ ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค.วงเล็บกวจ 0405.2/ว198 ลงวันที่ 8 เมษายน 2564 โดยจัดเรียงคะแนนรวมสูงสุดไม่เกิน 3 ลำดับ สำหรับคะแนนด้านราคา จะถูกคำนวณโดยอัตโนมัติจากระบบ EGP ในกรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอรายที่คัดเลือกไว้ ไม่ยอมเข้าทำสัญญาหรือข้อตกลงกับหน่วยงานของรัฐ ในเวลาที่กำหนดตามเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้คณะกรรมการพิจารณาผู้ที่เสนอราคาต่ำรายถัดไป หรือผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดรายถัดไปตามลำดับ แล้วแต่กรณี ข้อ 56 ในกรณีที่ปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอเพียงรายเดียว หรือมีผู้ยื่นข้อเสนอหลายราย แต่ถูกต้องตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เพียงรายเดียว ให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้นได้ โดยไม่ต้องพิจารณาใบเสนอราคา และเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ยื่นข้อเสนอรายเดียวนั้น รวมถึงไม่ต้องจัดพิมพ์ และลงลายมือชื่อกำกับเอกสารการเสนอราคาดังกล่าว ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค.วงเล็บกวจ 0405.3/ว350 ลงวันที่ 23 กรกฎาคม 2562 แต่ถ้าคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเหตุผลสมควรที่จะดำเนินการต่อไปโดยไม่ต้องยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้ดำเนินการตามในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ข้อ 55 กล่าวคือ จัดพิมพ์ใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอ จากระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 1 ชุด โดยให้กรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับไว้ในใบเสนอราคา เอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น และพิจารณาเอกสารของผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้น รวมถึงดำเนินการตามระเบียบข้อ 57 หรือ 58 แล้วแต่กรณีโดยอนุโลม ในกรณีที่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือมีแต่ไม่ถูกต้องตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้น และดำเนินการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ แต่หากหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาแล้วเห็นว่า การประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่อาจไม่ได้ผลดี จะสั่งให้ดำเนินการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก ตามมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 1 วงเล็บกไก่ หรือวิธีเฉพาะเจาะจงตามมาตรา 56 วรรค 1 วงเล็บ 2 วงเล็บกไก่ แล้วแต่กรณีก็ได้ ข้อ 57 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรณีที่หน่วยงานของรัฐเลือกใช้เกณฑ์ราคา หากปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาต่ำสุดเท่ากันหลายราย ให้คณะกรรมการพิจารณาราคาต่ำสุดของผู้ที่เสนอราคาเข้าสู่ระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ในลำดับแรกเป็นผู้ชนะการเสนอราคาในครั้งนั้น ในกรณีที่ปรากฏว่า ราคาของผู้ที่ชนะการเสนอราคายังสูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ให้คณะกรรมการดำเนินการดังนี้ ให้แจ้งผู้ที่เสนอราคารายที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างนั้น ผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อต่อรองราคาให้ต่ำสุดเท่าที่จะทำได้ หากผู้ที่เสนอราคารายนั้น ยอมลดราคาและยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ราคาที่เสนอใหม่ไม่สูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือสูงกว่าแต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือต่อรองราคาแล้วไม่ยอมลดราคาลงอีก แต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ถ้าเห็นว่าราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสม ก็ให้เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้ที่เสนอราคารายนั้น ถ้าดำเนินการต่อรองแล้วไม่ได้ผล ให้แจ้งผู้ที่เสนอราคาที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้าง ทุกราย ผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อมาเสนอราคาใหม่พร้อมกัน โดยยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ภายในกำหนดระยะเวลาอันสมควร หากรายใดไม่ยื่นใบเสนอราคา ให้ถือว่ารายนั้นยื่นราคาตามที่เสนอไว้เดิม หากผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดในการเสนอราคาครั้งนี้ เสนอราคาไม่สูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือสูงกว่า แต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ถ้าเห็นว่าราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสม ก็ให้เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้ที่เสนอราคารายนั้น ถ้าดำเนินการแล้วไม่ได้ผล ให้เสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อประกอบการใช้ดุลพินิจว่าจะยกเลิกการซื้อหรือจ้าง หรือขอเงินเพิ่ม หรือลดรายการ ลดจำนวน หรือลดเนื้องาน หากการดำเนินการดังกล่าวทำให้ลำดับของผู้ชนะการเสนอราคา เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ถือว่าก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างผู้เสนอราคา ให้ยกเลิกการซื้อหรือจ้างในครั้งนั้น ข้อ 58 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรณีที่หน่วยงานของรัฐเลือกใช้เกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น หากปรากฏว่าราคาของผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุด สูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างให้คณะกรรมการดำเนินการแจ้งผู้ที่เสนอราคารายที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างนั้น ผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อต่อรองราคาให้ต่ำสุดเท่าที่จะทำได้ หากผู้ที่เสนอราคารายนั้น ยอมลดราคา และยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ราคาที่เสนอใหม่ไม่สูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือสูงกว่า แต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือต่อรองราคาแล้วไม่ยอมลดราคาลงอีก แต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ถ้าเห็นว่าราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสม ก็ให้เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้ที่เสนอราคารายนั้น หากดำเนินการแล้วไม่ได้ผล ให้เสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อประกอบการใช้ดุลพินิจว่าจะขอเงินเพิ่มเติม หรือยกเลิกการซื้อหรือจ้างในครั้งนั้น และดำเนินการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ขั้นที่ 4 รายงานผลการพิจารณาและความเห็น พร้อมด้วยเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยในรายงานผลการพิจารณาต้องประกอบไปด้วยรายการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ 1. รายการพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง 2. รายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอ ราคาที่เสนอและข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย 3. รายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านการคัดเลือกว่าไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน 4. หลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ พร้อมเกณฑ์การให้คะแนน 5. ผลการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ และการให้คะแนนข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย พร้อมเหตุผลสนับสนุนการพิจารณา คณะกรรมการจะต้องทำรายงาน โดยมีเหตุผลประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการอย่างชัดเจน ในขั้นตอนการนำเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐตามข้อวงเล็บ 4 วงเล็บจอจาน กรณีเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น ต้องรายงานโดยมีเหตุผลตามเกณฑ์ที่ได้ประกาศในเอกสารประกวดราคา ทั้งเกณฑ์หลักและเกณฑ์ย่อยดังนี้ กรณีผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านการพิจารณา กรณีเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่น ตัวอย่างรายงานผลการพิจารณาที่ไม่ถูกต้อง โดยไม่ระบุเหตุผลการพิจารณาของคณะกรรมการ ตัวอย่างรายงานผลการพิจารณาที่ถูกต้อง เช่น ผ่าน โดยได้คะแนน 90 คะแนนดังนี้ 1. ข้อเสนอด้านเทคนิคได้ 80 คะแนน มีคุณภาพ ประสิทธิภาพของระบบสามารถทะลุทะลวงแผ่นเหล็กหนาได้มากกว่า 350 มิลลิเมตรขึ้นไป มีความสามารถในการแยกเห็นระยะห่างแนวนอน 5 มิลลิเมตร และแนวตั้ง 4 มิลลิเมตร มีความสามารถในการตรวจพบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.4 มิลลิเมตร 2. บริการหลังการขายได้ 30 คะแนน โดยยื่นแผนการซ่อมบำรุงครบทั้ง 4 รายการตามที่กำหนด มีระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องมากกว่า 5 ปีขึ้นไป กรณีผู้ยื่นข้อเสนอที่ไม่ผ่านการพิจารณา กรณีเกณฑ์ราคา ตัวอย่างรายงานผลการพิจารณาที่ไม่ถูกต้อง โดยไม่ระบุเหตุผลการพิจารณาของคณะกรรมการ เช่น ไม่ผ่านเนื่องจากไม่ยื่นเอกสารหรือยื่นเอกสารไม่ครบ ตัวอย่างรายงานผลการพิจารณาที่ถูกต้อง เช่น ไม่ผ่านเนื่องจากไม่ได้ยื่นเอกสาร ISO 9004 ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในเอกสารประกวดราคา
เมื่อคณะกรรมการดำเนินการพิจารณาด้านคุณสมบัติและด้านเทคนิคจากเอกสารที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้ดำเนินการลงข้อมูลจากการพิจารณาในระบบ EGP เมื่อดำเนินการลงผลการพิจารณาในระบบทั้งด้านคุณสมบัติและด้านเทคนิคแล้ว จะสามารถพิมพ์เอกสารสรุปผลการตรวจสอบทั้งสองด้านออกมาแนบได้ ขั้นตอนในระบบ EGP คณะกรรมการจะต้องดำเนินการถึงขั้นตอนการยืนยันผู้ชนะในการจัดซื้อจัดจ้าง หลังจากนั้นให้รวบรวมเอกสารการประกวดราคานำเสนอผลการพิจารณาต่อเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุภายใน 5 วันทำการ หลังจากวันสิ้นสุดการเสนอราคา ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แผนกจัดหากองส่งกำลังสายแพทย์ กรมแพทย์ทหารเรือ โทร 52655 หรือ 52675